สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง normieovo วันนี้เราก็อยู่กันใน Grow a Garden เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คือวันนี้ก็มีอัปเดตมานะทุกคนคือจริงๆมันอัปเดตมานานแล้ว <laughs> แต่เราเพิ่งจะว่างมาเล่นทุกคนเพราะว่าติดคลิปเดทเรียวอยู่นะทุกคนก็วันนี้ก็ได้มาเล่นสักทีเดี๋ยววันนี้ก็มีเป้าหมายว่ากะจะเลี้ยงสัตว์สักตัว2ตัวทุกคนเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยทุกคนไปก็อัปเดตสวนเล็กน้อยนะทุกคนก็ไม่ได้เก็บเลยเหมือนเดิมนะครับก็ต้องมาตามเก็บอีกทีนึงนะคือแบบยังไม่ได้ไปหาแลก seed เลยนะครับจากครั้งที่แล้วที่เรารอฝนมันตกนะทุกคนมันก็ไม่ตกสักทีนะครับคือคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีฝนตกอุ้ยเหมือนจะเจอแครอทเปียกน้ำอยู่นะทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ไงแครอทเปียกน้ำแต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนความต้องการไปแล้วหรือยังนะไอ้เจ้าต้นไม้กินคนไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนความต้องการไปหรือยังนะทุกคนถ้ายังไม่เปลี่ยนก็เหมือนกับเราก็จะได้มีแครอทเปียกน้ำไปให้แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วล่ะก็ดีถ้าเปลี่ยนแล้วก็ดีทุกคนอันนี้ก็คือต้น dragon fruit นะทุกคนหรือว่าแก้วมังกรของเรานะก็โตแล้วนะนี่คือได้เห็นแก้วมังกรโตสักทีคือคลิปที่แล้ว part ที่แล้วเราไม่เห็นนะครับว่ามันโตหรือเปล่าแต่ว่า part นี้มันโตแน่นอน <laughs> เดี๋ยวเราก็ไล่เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ทำเหมือนทุกคลิปที่เราผ่านมาเลยนะทุกคนก็คือเปิดคลิปมาเราก็ต้องไล่เก็บผลผลิตนะครับเพราะว่านอกจากอัดคลิปแล้วก็คือไม่ได้นี่เลยทุกคน <laughs> ไม่ได้เข้ามาเก็บเลยทุกคนแต่ว่ามีเข้ามาดูบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เข้ามาเก็บทุกคนเพราะแบบว่ามันติดคลิปอื่นด้วยไง ลืออีกแล้วโอ้ยเอาไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้าต้นไม้กินคนก่อนนะทุกคนรอบนี้สวนอยู่ใกล้มากนะก็ดีหน่อยถือว่าดีไปหน่อยรอบนี้มันต้องการอ๋อมันต้องการแครอทเปียกน้ำเหมือนเดิมครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาแครอทเปียกน้ำสักชิ้นหนึ่งนะครับดีนะมันเรายังไม่ได้ไปขายก่อนเพราะแบบว่าเรากลัวมันจะแบบว่าอยากได้ของชิ้นเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆด้วยทุกคนมันอยากได้ของชิ้นเดิม ต้องกดไหนแล้วลืมไปแล้วอ๋อ take this plant นี่เอาไปแครอทเปียกน้ำยำดีมากไปทุกคนเดี๋ยวเราไปขายกันนะครับทุกคนทางนู้นเป็นร้านสัตว์เลี้ยงนะเดี๋ยวเราต้องแวะไปดูร้านสัตว์เลี้ยงด้วยแต่ก่อนอื่นเราขายก่อนเลยครับทุกคนอย่างแรกเลยก็ขายทั้งกระเป๋าเลยนะครับขอละอย่าขออะไรที่มันเปียกน้ำอีกนะขอร้องเลยจริงเดี๋ยวดูผลหน่อยนะครับว่ามีผลอะไรบ้างมี pumpkin นะทุกคนเดี๋ยวซื้อไปชิ้นหนึ่งไม่มีอะไรเลยนะทุกคนมีแค่ pumpkin นะครับไปเดี๋ยวเรากลับสวนก่อนก็ปลูก pumpkin นิดนึงครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ต่อนะแป๊บหนึ่งปั๊บปลูก pumpkin ก่อนแล้วก็รดน้ำด้วยน้องได้โตไวๆอ้าวผิดอัน อ้าวเราไม่มีที่รดน้ำเหรอทุกคนอ้าวเราไม่มีที่รดน้ำแฮะไม่เป็นไรทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเปิด seed pack กันก่อนทุกคนดูซิว่าจะได้อะไร แต่เสียงมันหายไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนคือแบบถ้าเปิดมันก็เอาเสียงเพลงมาด้วยอะ โอเคได้ราสเบอร์รี่นะครับเดิมๆนะครับทุกคนก็ไม่ค่อยดีมากแต่เราก็ปลูกไว้แถวนี้แหละไปได้เวลาที่เรารอคอยแล้วทุกคนเวลาแห่งการไปดูสัตว์เลี้ยงยังไงล่ะดูซิเขาขายกันยังไงอีก25 วินะทุกคนจะ reset นะตอนนี้เราก็ดูก่อนนะครับก็คือจะมี common egg นะทุกคนตอนนี้มีแต่ common แฮะสามารถ refresh ได้ตรงนี้อ๋อต้องซื้อนะ 50,000 นะทุกคนฟองละ 50,000 งั้นเดี๋ยวเราซื้อไปสักฟองหนึ่งทุกคนมันมีแต่กระต่ายกับหมาแฮะงั้นซื้อไปสัก2ฟองอ่ะซื้อหมดเลย3ฟองไปแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วมันปลูกยังไงอะไอ้เจ้าไข่น้อยๆเนี่ยทุกคนมันปลูกยังไงอะไข่น้อยๆเนี่ยต้องวางตรงไหนนะวางตรงนี้ได้ปะไม่ได้แฮะอ๋อต้องวางในฟาร์มเหรองั้นวางไว้ตรงนี้1แล้วก็ 2แล้วก็3อย่างนี้ได้ไหมอ๋อต้องรอเวลาด้วย10นาทีโอเคถือว่าไม่แย่ระหว่างนี้เราก็เก็บนู่นเก็บนี่ไปนะครับทุกคนก็จะไล่เก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยๆมาดูซิมาดูซิมาดูซิมีอะไรให้เก็บไหมเอ้าทำไมมันถึงจะให้ซื้อทำไมมันถึงจะให้ซื้อไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะไอ้เก็บของชาวบ้านอ๋อเหลือลืมไปดูต้นไม้กินคนอีกแล้วชอบลืมตลอดเลยอะดูซิว่าต้องการอะไร มันต้องการมะเขือเทศนะทุกคน55กิโลโอเคมะเขือเทศเราน่าจะมีนะครับ55กิโลไม่น่าใช่เรื่องยาก55 55เรามีไหม tomato อันนี้ทุกคน55พอดีเลยแม่นมากนะคือแบบแม่นสุดๆอะเลขเป๊ะมากเอาไปเลยนี่55กิโล ง่ำ ดีมากขอแพ็คดีๆหน่อยได้แพ็คอะไรมาไหนเปิดเลยนะทุกคนเราจะยังไม่ขายของนะครับตอนนี้เพราะว่าตังก็ยังไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเรามากนะตอนนี้แต่ว่าเราจะเปิดแพ็คไปเรื่อยๆโอ้โหเกือบได้ทุเรียนอีกแล้วแต่ว่าได้ legendary เกือบได้ legendary อีกแล้วแต่ว่าได้ราสเบอร์รี่มานะทุกคนดูซิอยากกินอะไรอีกเรามีอีกไหมเขาอยากได้ข้าวโพด3กิโลทุกคนเราดูซิเรามีข้าวโพดไหมข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด3 3เรามีไม่ถึงนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไว้ก่อนก็เดี๋ยวไปดูเจ้าข้าวโพดก่อนทุกคนว่ามีอันไหนถึงบ้างไหมข้าวโพดอันใหม่2กิโล6เหมือนจะต้องไปซื้อข้าวโพดมาปลูกนะทุกคนก็เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวจะขอถอนนู่นถอนนี่บ้างนะทุกคนก็คือแบบย้ายหน่อยย้ายหน่อยย้ายนู่นย้ายนี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะเริ่มจากการเอาเจ้าราสเบอร์รี่ออกก่อนนะครับทุกคนก็ถางทิ้งเลยแล้วกันเนาะถางทิ้งไปเลยเพราะแบบว่ามันดูจะแบบไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ทุกคนมันดูจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับก็เดี๋ยวเราถางทิ้งไปเลยแล้วก็เดี๋ยวขอย้ายเจ้าอันนี้มาไว้ตรงแถวแถวนี้แล้วกันมันจะติดริมเกินไปไหมอะเอาแถวๆนี้แถวๆนี้มานี้ ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวขอย้ายมะพร้าวมาไว้แถวๆนี้เหมือนกันนะทุกคนต้นใหญ่ๆก็ให้ไปอุ้ยว้าว ว้าว gold coconut ว้าวโอ้โห51กิโลโอ้ยบ่มบ่ม บ่มบ่ม บ่มบ่ม วันรวยของเองมาถึงละไอ้น้อง <laughs> ก็เดี๋ยวขอลองขายชิ้นนี้ดูก่อนนะครับทุกคนดูดิมองไม่เห็นหน้าพ่อค้าเลยมันชิ้นใหญ่จัดอะงั้นเดี๋ยวเราขายนี้อันหนึ่งนะครับดูซิว่าได้เท่าไหร่ อุ้ยแสนทุกคนได้เป็นแสนนะลูกเดียวอะไปเดี๋ยวกลับสวนก่อนก็หวังว่าจะได้ข้าวโพด3กิโลกรัมเร็วๆนี้นะครับทุกคน2.36เฮ้ยข้าวโพด3กิโลนี่มันหายากเหมือนกันนะทุกคนมันไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าระหว่างรอข้าวโพดเกิดเราก็จะขอจัดสวนไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาเจ้าต้นมะเพี้ยวมาไว้ตรงแถวๆนี้ทุกคนมะพร้าวมะพร้าวมันหมุนได้ไหมนะมันหมุนได้หรือเปล่ามันหมุนไม่ได้เหรอทุกคนก็คือมันหมุนไม่ได้นะครับ งั้นเราจะขอแบบปลูกตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันหมุนไม่ได้นะก็น่าจะได้อยู่นะทุกคนต้นมันสวยงามดีก็เดี๋ยวมีกัน1อันนะครับเดี๋ยวเราย้ายทุเรียนหน่อยเพราะว่าทุเรียนมันก็เยอะอยู่นะทุกคนทุเรียนงั้นเดี๋ยวเราย้ายไว้ข้างหลังนี่ดีกว่าทุกคนทุเรียนทุเรียนทุเรียนมาไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันริมๆได้ไหมโอ้ได้อยู่ทุเรียนงั้นเดี๋ยวเราย้ายอ้าวทุเรียนหมดแล้ว <laughs> ย้ายไม่ได้แล้วที่ย้ายหมดเดี๋ยวไปซื้อที่ย้ายหน่อยนะทุกคนไหนขอดูที่ย้ายหน่อยครับอยากได้ที่ย้ายขอซื้อที่ย้ายเพิ่มหน่อยโอ้โห100,000เหรอ3อันไหมทุกคนให้มันหมดสต็อกไปเลยซื้อไปเก็บไว้หน่อยที่ย้ายอยู่ไหนนะน่าจะอยู่ตรงนี้ป่ะทูเวลนี่ไงเจอละเดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะครับว่าเรามี corn 3กิโลหรือยัง 2.22 นะทุกคน corn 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 มีไม่ถึงนะทุกคนมีสูงสุดแค่ 64 นะทุกคนก็ถือว่าไม่ถึงนะไม่ถึงที่เราอยากต้องการถ้ายังไม่ถึงนี้เราก็ต้องจัดสวนก่อนนะครับทุกคนขออนุญาตจัดสวนสักครู่ก็เดี๋ยวเอาเจ้าทุเรียนย้ายมาตรงนี้กับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะให้ทุเรียนอยู่หมดเลยนะทุกคนปึ๊บได้ไหมชนกันหรือเปล่าก็โอเคนะทุกคนก็ถือว่าไม่ติดกันเหมือนเดิมนะก็ยังดูดีหน่อยไม่ได้ติดกันจนเกินไปเหมือนเดิมนะแต่ว่าฝั่งนี้เริ่มมองไม่เห็นละเดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะเริ่มมองไม่เห็นฝั่งนี้อ่ะตรงนี้ฝั่งนี้ได้อยู่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขอแยกย้ายเจ้าต้นแอปเปิลหน่อยงั้นเดี๋ยวเราเอาแอปเปิลมาไว้ทางนี้ทุกคนแปลงนี้ว่างนะเดี๋ยวเราเอาแอปเปิลมาไว้แปลงนี้แปลงนี้ยังว่างๆอยู่แอปเปิลต้องปลูกเป็นคู่ๆแล้วกันทุกคนเดี๋ยวปลูกริมๆอย่างนี้มาแอปเปิลก็ปลูกเป็นคู่ๆเอานะครับปลูกเป็นคู่ริมเอา ประมาณไหนดีเมื่อกี้เราประมาณไหนประมาณนี้ใช่ไหมก็ประมาณนี้ใช่ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวปลูกเป็นคู่ริมเอานะทุกคนแอปเปิลก็อันนี้ก็ต้นดูเล็กๆหน่อยก็เดี๋ยวเอามาไว้แถวๆข้างหน้าตรงนี้ ส่วนนี้ต้นใหญ่แล้วก็ไปไว้ข้างหลังเหมือนกันนะครับจัดสวนหน่อยเราต้องรู้จักจัดสวนหน่อยทุกคนเพื่อความสวยงามก็จัดเป็นล็อกๆไปเลยนะครับเราก็จะจัดเป็นล็อกๆไปเลยนะครับเพราะเวลาเก็บมันก็จะได้เก็บง่ายทุกคนนี่ทีนี้มันก็จะเดินเก็บปุ๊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 บอย่างนี้ นี่เพื่อความรวดเร็วครับแล้วก็เดี๋ยวย้ายเจ้าแคนเบอรี่นะทุกคนไปตกแต่งใส่สวนทางนี้หน่อยก็เดี๋ยวจะขอไว้ตรงกลางนะครับกลางๆหน่อย middle line ประมาณนี้ middle line อย่างนี้นี่คือแบบฝั่งนั้นเริ่มสวยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราตกแต่งไปอีกนิดหน่อย middle line อันนั้น middle line ขวาอันนี้ middle line ซ้ายแล้วกัน ประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมมันก็จะดูแบบว่าเป็นระเบียบมากขึ้นแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเก็บก่อนดูซิว่ามีข้าวโพดบ้างไหม ไข่เรายังไม่เกิดนะทุกคนเหลืออีก2นาทีนะครับคิดว่าน่าจะทำแปลงแครอทสักแปลงหนึ่งนะครับทุกคนอ๋อมันบอกให้เราไปขายแล้วนะครับเพราะว่าแบบ <laughs> กระเป๋าเต็มเคียงก็เดี๋ยวเราขายอุ้ยดูก่อนได้ไหมว่ามี corn ไหม corn มี3บ้างไหมไม่มีนะทุกคนไม่มี3โผล่มาเลยนะครับโอ้โหหายากมากเลยหายากจัดคือแบบ3กิโลคือหายากมากงั้นเดี๋ยวเราขายทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเพราะกระเป๋าเราเต็มนะมันบอกให้เราไปขายเคได้มา 40,000นะครับยังไม่สู้มะพร้าวลูกเดียวเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้ก็จะเราจะเอาสปริงเกอร์นะทุกคนเจ้าสปริงเกอร์มารดแถวๆตรงนี่มันเป็นกูสปริงเกอร์เราก็จะรดแถวๆตรงแถวๆนี้มันน่าจะโดนไหมวายติดเราติดอะไรเนี่ยอ๋อติดแคนเบอรี่ก็น่าจะรดแถวๆตรง นี้โดนไหมมันถึงไหมทุกคนถึงปะเหมือนจะถึงนะหรือขยับอีกหน่อยมันขยับได้ไหมมันขยับได้ไหมทุกคนไม่ได้ฮะไม่น่าจะได้หรือยังขยับไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอุ้ยแก้วมังกรใหญ่มากเราไล่เก็บพวกนู้นพวกนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวต้องหาแปลงว่างๆสักแปลงหนึ่งทำเป็นแปลงพวกแครอทนะทุกคนแครอทข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันไม่ปนกันเราเวลาเก็บมันจะได้เก็บง่ายๆนะทุกคนแปลงเราจะได้ดูสวยงามด้วยนะครับเพื่อความสวยงามด้วยแล้วก็เพื่อความเก็บง่ายด้วยก็ขอดูข้าวโพดหน่อยนะ corn เนื้อ 2.54 นะทุกคนไอ้ข้าวโพด3นี่มันจะหาจากไหนวะต้องรดน้ำปะโอเคเดี๋ยวเราไปหาดูเกียร์กันหน่อยทุกคนเพราะว่าจะได้รดน้ำมันสักนิดหน่อยไหนดูซิขอซื้อไอ้นี่หน่อยซิบัวรดน้ำอ่ะอุ้ยมีสปริงเกอร์ทุกคนเดี๋ยวเราซื้อสปริงเกอร์ไปก่อนอย่างแรกเลยอุ้ยอันนี้หมดสต็อกเร็วมาก What เพิ่งรีเมื่อกี้นี่เลย คือเรากดปุ๊บมันรีปั๊บไม่เป็นไรเรามี basic sprinkler อยู่นะทุกคนยังดีอยู่เอาไป งั้นเราเอาแค่ sprinkler basic แล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขอไปที่ sell ก่อนแล้วก็ขายทุกๆอย่างทิ้ง จากนั้นก็ขอไปซื้อเมล็ดข้าวโพดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจัดถือโอกาสจัดสวนข้าวโพดไปเลยนะครับทุกคนมีไหม corn นี่มีเอาไม่ใช่อันนี้ tomato โอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อ daffodil ไปด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ซื้อ tomato ไป1บลูเบอรี่อีกบลูเบอรี่ยังไม่ซื้อทุกคนบลูเบอรี่มันจัดยากมากนะมันเป็นแบบบลูเบอรี่มันเป็นแบบเหมือนไม้เลยทุกคนดูมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบจัดยากนะทุกคนเดี๋ยวเราขอเอาเจ้าสวนนี้เป็นสวน tomato แล้วกันนะทุกคน tomato กับ corn นะก็เดี๋ยวเราจะให้เจ้าข้าวโพดอยู่ข้างหน้านะครับทุกคนอยู่ข้างหน้าประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ้า tomato ไปอยู่ข้างหลังนะครับประมาณอย่างนี้ปักตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาตรงนี้ก็เดี๋ยวย้ายไปไว้ข้างหลังให้หมดเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้สะดวกต่อการเก็บต่อการทำงานของเรานะครับก็เดี๋ยวปักตรงข้างหน้าตรงนี้เว้นสักช่องหนึ่งโอเคแล้วก็เดี๋ยวย้ายเจ้าข้าวโพดมาปักตรงต้องปัก middle line ก่อนไหมทุกคนปักตรงนี้ก่อนอะแล้วก็อุ้ยหมดอีกแล้วโอ้ยหมดไวๆทุกคนนี่อะไรอะ corn มีบ้างไหมอะคือแบบไอ้ที่มันต้องการมันหายากมากนะทุกคนแบบต้องมีสปริงเกอร์คือต้องมีสปริงเกอร์จริงๆทุกคนงั้นเดี๋ยวเราขอเก็บพวกนี้ไปขายหน่อยแล้วกันนะครับมันใหญ่มากตรงนี้เพราะว่ามันโดนรดน้ำอย่างดีนะครับทุกคนตรงนี้ให้ยาให้ยา ข้าวโพดนี้จะถึงไหมนะขอเก็บดูหน่อยซิว่ามันจะถึงบ้างไหม 2.46 2.80 โอ้ยเกือบถึงนะทุกคนแต่มันไม่ถึงนะต้องรดน้ำแล้วปะได้เวลารดน้ำแล้วทุกคนงั้นเดี๋ยวขอปลูกดอก daffodil หน่อยนะทุกคนก็จะปลูกไว้ตรงนี้เฉียดๆกันหน่อยหมดแล้วเหรอเราซื้อมาแค่5เองเหรอซื้อมาน้อยแฮะรอบนี้ไหนดูที่ไข่ฟุกยังไอ้ฟุกยังอะไรล่ะฟักยังปึ๊บเปิดมาได้อะไร ได้น้องหมานะทุกคนซึ่งน้องหมานี่ก็ golden นะทุกคนก็ 1.47 นะครับทุกคนอายุ1ขวบก็เดี๋ยววางน้องได้ไหมหรือว่าเราสามารถเอาน้องไปขายได้ไหมเราอยากเลี้ยงไหม golden อ่ะทุกคนเอายังไงดีเราจะเลี้ยงเจ้า golden ไหมหรือว่าเราจะเอาน้องไปขายดีอันนี้เป็นอะไรอันนี้ก็เป็นเจ้าหมาเฉยๆนะทุกคนนี่เป็นหมาเฉยๆโอเคก็เดี๋ยววางน้องไว้แถวนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นขอเป็นกระต่ายได้ไหมอ่ะคือหมาเยอะแล้วอ่ะบึ้มอุ้ยกระต่ายตัวใหญ่อุ้ยซุปเปอร์กระต่าย 2.10 กิโลนะทุกคนถ้าไปขายได้เท่าไหร่ดูสิเดี๋ยวไม่ขาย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 หยอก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 อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยน้องเดินเล่นแถวนี้นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นซูเปอร์แอปเปิลเมื่อกี้นี่เห็นแบบๆเดี๋ยวต้องไปซื้อที่ย้ายอีกนะครับทุกคนถึงที่ย้ายแพงแพงเนาะทำไมที่ย้ายถึงแพงขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาเจ้าแครอทเอ้ยข้าวโพดตอนนี้ก็ยังหาเจ้าข้าวโพดไม่ได้นะทุกคนข้าวโพด3กิโลซึ่งค่อนข้างจะหายากพอสมควรดูซิขอซื้อที่ย้ายหน่อยคือตังจะหมดเพราะที่ย้ายนะทุกคนตอนนี้ตังแบบตังจะหมดเพราะที่ย้ายล้วนๆเลยตอนนี้อย่างอื่นมีปกติแต่ว่าตังจะหมดเพราะที่ย้ายนี่แหละอันนี้เหลืออีก9นาทีนะทุกคนเดี๋ยวอีก9นาทีเราจะกลับมาดูเจ้าไข่ที่ reset ด้วยขอเอาเจ้า Basic Sprinkler มาอันนึงทุกคนแล้วก็ ที่ย้ายนะที่ย้ายอยู่ไหนวะที่ย้ายมันชื่อว่าอะไรวะทุกคนจำไม่ได้ละที่ย้ายที่ย้ายที่ย้ายเราหาที่ย้ายไม่เจอจริงๆเนี่ยอาจจะต้องไปขายของก่อนนะครับเพราะว่าหาที่ย้ายไม่เจอจริงๆเดี๋ยวขอไปขายของก่อนนะก็เดี๋ยวขายไปเลยเพราะยังไงก็ไม่มีสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วโอเคได้มา60,000นะทุกคนเดี๋ยวขอดูที่ย้ายหน่อยนะนี่ไงเจอแล้วคือแบบต้องขายจริงๆเพราะแบบว่าไม่งั้นหาไม่เจอกลับสวนกันทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไหนดูที่น้องอายุ2เดือนแล้วทุกคนอายุ2ขวบแล้ว2ขวบแล้วน้องพากัน2ขวบหมดแล้วก็เรามีที่ย้ายละเดี๋ยวเราก็ย้ายเจ้าข้าวโพดมาไว้ฝั่งนี้นะครับทุกคนให้น้องมาอยู่กับเพื่อนน้องก็เดี๋ยวจะ เฮ้ยใช่เหรอวะอ๋อนี่ middle line ตรงนี้วางผิดอันทุกคนไม่เป็นไรก็จะเว้นสักช่องหนึ่งนะทุกคนแล้วก็วางเหมือนไก่นั่นเลยนะเพื่อความสวยงามนะทุกคนก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาไว้ฝั่งนี้อย่าบังเจ้าหมาฝั่งนี้อย่างนี้ปึ๊บแล้วก็อันนี้ก็จะอยู่อันสุดท้ายอย่างนี้คือ100,000หมดแล้วนะทุกคนตอนนี้คือแบบเงิน100,000ใช้ง่ายมากนี่คือเงิน100,000หมดแล้วตอนนี้ <laughs> ที่ซื้อมาเมื่อกี้นี่100,000คือใช้หมดละก็เดี๋ยวขอวาง basic sprinkler หน่อยนะทุกคนถึงหรือเปล่าไม่ถึงแฮะงั้นก็เดี๋ยววางของใครของมันนะของใครของมันละกัน ก็ยังไงมันก็โดนไอ้เจ้าอันนี้ตัวเดียวอยู่แล้วทุกคนก็เอารถมันตรงนี้เลยแล้วกันจบๆไปเอ้ากดผิดเวรกรรมรถมันไปเลย2อันฉ่ำๆ ขอซื้อที่ย้ายหน่อยจะลองไปย้ายสปริงเกอร์ดูไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะถ้าใช้ได้ก็ดีถ้าใช้ไม่ได้ก็ sad อยู่มาลองย้ายสปริงเกอร์ดูทุกคนย้ายไม่ได้นะใช้อันนี้ย้ายสปริงเกอร์ไม่ได้เสียดายมากเลยนี่ขนาดลดน้ำไปก็ยังไม่ถึงเลยนะครับทุกคนดูดิยังแค่ 2.76 เองนะครับอันนี้น่าจะถึงป่ะทุกคนดูจากทรงแล้วอันนี้น่าจะถึงนะถึงไหมอะ3นี่ไงทุกคนถึงโอ้โหกว่าจะถึงให้แบบเดินแล้วเดินอีกเอาไปเลยนี่หามาให้แล้วหาอย่างยากลำบากง่ำดีมากเปิดเลยละกันเอาไม่ใช่อันนี้ต้องอันนี้ อยากได้ผล rare มั้งเอ้ยอยากได้ผล mythic บ้างอะทุกคนได้แต่ผล rare เซ็งมากเดี๋ยววางสปริงเกอร์ให้น้องสักอันหนึ่งนะทุกคนก็วางไว้ตรงนี้แค่นี้ก็จะได้ผลผลิตที่งอกงามนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไปหาเจ้าอันนี้กันว่าต้องการอะไร แตงโม7กิโลนะทุกคนเรามีแตงโมไหมอะมีตัวไหนหิวบ้างไหมไม่มีอาหารเต็มอาหารเต็มอาหารเต็มนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะเลี้ยงเจ้าพวกหมาไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเหมือนจะต้องเอาไปขายจะทำใจขายน้องได้ไหมนะเดี๋ยวขอไปหาดูแตงโมหน่อยนะครับทุกคนไม่แน่ใจว่าแตงโมมันต้องหาจากไหนนะนี่ไง watermelon ไอแตงโมนี่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเก็บได้ครั้งเดียวป่ะทุกคนก็เดี๋ยวรอรีนะครับ11วิเอ้ย21วิพูดผิดร้านสัตว์เลี้ยงก็ reset แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูผลเมล็ดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนมีบลูเบอร์รี่แครอทสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่แล้วก็แต่ มะเขือเทศเดี๋ยวมะเขือเทศเราซื้อนะครับแล้วก็ข้าวโพดเราก็ซื้อหมดเลยนะครับเพราะว่าข้าวโพดก็ต้องการเหมือนกันนะตอนนี้ส่วนแตงโมไม่ออกนะทุกคนอย่าบอกนะคลิปที่แล้วเรารอฝนตกคลิปนี้เราต้องรอเมล็ดแตงโมอ่ะร้องไห้เลยนะคลิปที่แล้วรอฝนตกคลิปนี้ต้องมานั่งรอเมล็ดแตงโมเฮ้ยแต่ละอันเดี๋ยวเราจะตรงไปที่ร้านสัตว์เลี้ยงก่อนเลยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะตอนนี้โอ้โหมีโอกาสได้เหมือนเดิมเลยทุกคนคือมันมีโอกาสได้ที่ดีกว่านี้ไหมอ่ะอ๋อมันมีโอกาสออกใน shop อยู่นะทุกคนก็จะมี uncommon ออกบ่อยสุดนะทุกคน uncommon ออกอีก 53% rare 21นะทุกคน legendary 9แล้วก็ bug อีก 3% นะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อไปเถอะอย่างน้อยก็ได้เลี้ยงนะทุกคนเลี้ยงมาขายก็ดีเฝ้าฟูมฟักเลี้ยงดูเจ้าลูก แม่ โอละเฮ เอเอ เอเอ เอ หยอกหยอกหยอก ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับคือแบบอยากจัดสวนอยู่นะตอนนี้แต่แบบคือแบบมันใช้เงินเยอะเกินไปอ่ะจัดสวนทีหนึ่ง100,000อ่ะทุกคนจัดสวนทีละแสนทีละแสนอ่ะเดี๋ยวขอถอนพวกนี้ทิ้งไปเลยนะครับทุกคนราสเบอร์รี่ก็ขออนุญาตถอนเลยแล้วกันนะนี่ว้าตัวอย่างใหญ่ว้ายน่ารักเชียวไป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 ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่ไปขายหรอกโอ้โอ้ไม่ต้องกลัวนะอย่าเพิ่งกลัวนะไม่ไปขายอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์ คือเพลงนี้ตามไปทุกคลิปเลยจริงๆนะคือมันหลอนอยู่ในหูมากนะทุกคนได้ยินแบบได้ยินทุกวันนะแล้วมันหลอนจัดเพราะรักมันทำร้ายก็เลยย้ายมาทำฟาร์มเย้ เป็นไงล่ะ เฮ้ยตอนนี้ก็คือ <laughs> ที่ย้ายหมดอีกแล้วนะทุกคนเฮ้ยเหมือนเดิมเลยล็อกเดิมเลยครับอีหลอบเดิมเรามีสปริงเกอร์อยู่นะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะวางเลยแล้วกันสปริงเกอร์นี่แหละแผนเราทุกคนแผนที่จะทำให้เราไม่ต้องไอ้นี่บ่อยไม่ต้องใช้สปริงเกอร์เยอะเป็นไงทุกคนแค่นี้เราก็จะได้สปริงเกอร์รวบมีอะไรบ้างโอ้ยมีเมล็ดข้าวโพดซื้อข้าวโพดเอามีแตงโมบ้างไหมอยากได้แตงโมอ่ะไม่มีเลยฮะแตงโมไม่มีเลยแฮะโอ้โหเซ็งว่ะเขามีแต่ทำยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งรวยฟาร์มเราทำไมมันแปลกๆวะทุกคนยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งจนตอนเปิดคลิปมันมี 400,000 500,000 ไม่ใช่เหรอทุกคนทำไมตอนนี้มันเหลืออยู่แค่170,000วะแปลกๆนะเนี่ยฟาร์มเราอะฟาร์มผมแปลกมากเลยครับพี่ทำไมครับฟาร์มผมค่าไฟแพงกว่าฟาร์มอื่นเหรอครับหรือว่ายังไงทำไมผมถึงเสียตังค์เยอะจังนี่เขาปลูกกันประมาณนี้นะทุกคนก็คือเขาก็ไม่ได้จัดเรียงอะไรมากนะครับแต่ว่าสวนเขาดูสะอาดสะอาดตัดภาพมาที่สวนเราทุกคนจัดแทบตายหมดค่าเครื่องหมดค่าพั่วย้ายไปเป็นหมื่นเอ้ยหมดค่าพั่วย้ายไปเป็นล้านแต่ว่าสวนเราก็ยังไม่สวยเท่าเขาอยู่ดีไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอย่าบอกนะว่าคลิปนี้เอาอีกแล้วอะรอบที่แล้วรอนะรอบที่แล้วรอฝนรอบนี้ต้องรอเมล็ดแตงโมเหรอถามจริงขอร้องนะพี่ชายรีเมล็ดแตงโมให้หน่อยได้ไหม 40,000 โอเคแจ่มอยู่นะทุกคนแจ่มถือว่าแจ่มขอเมล็ดแตงโมได้ไหมพี่ชายอีก1 นาทีเดี๋ยวอีก1 นาทีเราจะมาดูกันนะครับทุกคน <laughs> ขอเมล็ดแตงโมเธอได้กระต่ายโกลเด้นแล้วก็กระต่ายครับเอ้ยได้กระต่ายหมาแล้วก็กระต่ายโอเคแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงไว้นี่นะทุกคนเฮ้ยลองไปขายดูสักตัวไหม I wanna sell this animal อะขายตัวนี้ ได้ 7,000 นะทุกคนแต่ซื้อมาเราซื้อมาเท่าไหร่นะ 50,000 กว่าปะ 50,000 ป่ะทุกคนแต่ว่าเราได้แค่ 7,000 งั้นเดี๋ยวเราลองเอาเจ้ากระต่ายตัวนี้ไปแทนแล้วก็เอาตัวใหญ่มาขายดูนะทุกคนขอโทษนะลูกต้องไปแล้วจริงๆลูกเอาเรามี bunny 2 กิโลอยู่ในมือนะทุกคนเดี๋ยวขอขาย bunny เลยแล้วกัน I wanna sell this animal โอเคได้เท่าไหร่ 9,000 ก็ยังไม่คุ้มนะทุกคนคือมันต้องขนาดไหนถึงจะคุ้มนะน้องกระต่ายรอบนี้จะเลี้ยงให้ตัวใหญ่ๆเลยนะไม่ต้องห่วงอายุสัก100 ปีเดี๋ยวค่อยไปขายทุกคนกระต่าย แตงโมก็ไม่มานะทุกคนแตงโมไม่มาจริงๆนะตอนต้องการแตงโมอ่ะนี่คือแบบคลิปหนึ่งเราจะได้แลกกับไอ้เจ้าต้นไม้กินคนแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะทุกคนแล้วเราจะเปิดได้ของดีๆตอนไหนเนี่ยเราได้แลกแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะแบบเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆอ่ะทุกคน ทำไมต้นมะพร้าวของเขามันตรงสวยจังทุกคนมันมีเทคนิคไหมทำไมต้นมะพร้าวเรามันเอียงเอียงเขามีเทคนิคไหมในการทำให้มันตรงสวยอย่างนั้นอะอยากรู้จริงๆเลยตอนเนี้ยแบบต้นมะพร้าวมันเอียงอะทุกคนอยากให้มันตรงๆกว่านี้แต่มันก็เป็นร่มเงาดีนะอ้าวนี่ไง seed reset แล้วทุกคนไปขอให้ได้ watermelon please ต้องมาแล้วป่ะแตงโมอ่ะ daffodil watermelon มาแล้วทุกคน watermelon แตงโมแตงโมขายไหมขายไหมขายไหมโอ้ไม่ขาย แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับกับ map Grow a Garden นะทุกคนก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมากเลยนะครับทุกคนยกเว้นเจ้ากระต่ายที่เราไปขายได้ 9,800 ซึ่งเราซื้อมา 50,000 นะก็ขาดทุนยับเยินแล้วก็สวนก็แบบว่ายังไม่ค่อยมีแล้วทุกคนตอนนี้แตงโมก็ไม่มีนะพยายามจะหาไปแลกกับต้นไม้กินคนก็หาไม่ได้สักทีทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับจะ200 sub แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย